สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเนาะจ้า มากินกาแฟดำกับยายติ๋วจ้า มาค่ะมา โดนัทค่ะ <laughs> มา ปากทาสีอ่อนๆเด้อมื้อนี้ ทาอยู่เด้อโดนัท <laughs> มันเป็นโดนัทเค้ก อืม ยายส่งใส่แก้วซ่าใบซ่า ขม <laughs> มาจ้ะ กาแฟดำ แซ่บๆน้ำกันได้จ้า พี่น้องสุขุสุคนหักแพงหักแพงจ้ะ แต่ก่อน ยายป่วยเนาะ หมอเขาห้ามกินกาแฟ บัดนี้ยายอดบ่ได้ หมอก็เลยบอกว่า ให้กินกาแฟดำ แต่อย่ากินเยอะวันละแก้วพอ อืม เว้าซ้ำมังแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าถ้าบ่ได้กินกาแฟกับขนมปังหรือปาท่องโก๋ก่อนหรือขนมผลไม้อิหยังก็ตามยาย จะไปกินข้าวบ่แซ่บ ถ้าได้กินกาแฟแล้วประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วค่อยไปหาข้าวกินนี่จะกินข้าวแซ่บขนาดจ้ะ บ่ติดเด้อจ้า ยายติ๋วบ่ติดกาแฟ <laughs> กาแฟมาติดยายติ๋ว <laughs> นี่ ยายจะเว้าอันนึงสู่ฟังบัดนี้ ที่โดนัทที่ขายอยู่แมคโครเนาะค่ะเนาะเอออยู่โลตัสเนาะค่ะเนาะ ไม่ค่ะ ลูกสาวจำเป็นบทเรียนเลย ที่ว่ายายเคยทำคลิปนึง เมื่อวานนี้โปร ไปส่งของเนาะค่ะเนาะส่งของให้ เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นสั่งจ้ะใครอยากกินก็สั่งยายติ๋วมาได้เด้อค่ะเด้อไส้กรอกอีสาน เป็นน้ำปลาร้าอืม เป็นหมูยอ เป็นกุนเชียงจ้ะ ทักมาหายายติ๋วได้จ้ะ อืม ยายติ๋วไปซื้อให้ได้จ้าอืม แต่ว่าค่าส่งส่งเอา ซื้อให้ได้พะเยาที่ใส่กรอกก็เป็นพี่น้องกันเฮ็ดจ้ะสั่งเฮ็ดเอาเลยอย่างแซ่บเลย ข้าวบ่หลายมันบ่หลายหมูจ้ะ พูดถึงโดนัทนะบัดเนาะไปเว้าสินค้าเจ้าของขายอยู่บัดนี้ <laughs> ทั้งเส้นก๋วยจั๊บเด้อค่ะ ข้าวปุ้นแห้งพร้อม <laughs> ต่อครับเออ ต่อไปให้ครบก่อนสินค้าเจ้าของ อืม เมื่อวานนี้ลูกสาวไปอะส่งของแม่อันอยากกินนั่นโดนัท เข้าไปพากันขับรถเข้าไปจอดในโลตัส ไปเจอโปรซื้อหกชิ้นแถมหกชิ้นชิ้นละยี่สิบสองบาทจ้านี่ ชิ้นละยี่สิบสองบาท แต่ก่อนส่วนมากทุกคนจะซื้อซื้ออันถูกใช่ไหมเออเราจะเอาอันมันมีอันชิ้นละเก้าบาท มียายคนหนึ่งจังไดกระโดนแน่ๆวะแม่ติวว่า แล้วไปซื้อชิ้นละเก้าบาท เออซื้อหกชิ้น <laughs> แล้วก็แถมหกชิ้นเลือกเอาเลยจ้าว่าซั่นแล้วก็เลือกเอาอันของยายนี่อันอันชิ้นละยี่สิบสองบาทนี่ ไปเขาก็คิดราคายี่สิบสองบาทอืมหกเออยี่สิบสองคูณหกเลย <laughs> เออ นั่นล่ะ บัดนี้ยายก็เลยกับลูกยายก็เลือกเอาอันนี้เก้าอันหกอันละเนาะอันละยี่สิบสองเลือกแถมเลยค่ะว่าซั่นเพิ่นว่า เอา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 ใส่เลยจะแถมเอาอันเดียวกันนี่ละเอาเป็นสิบสองชิ้นไปเลยแถมเออซื้อหกแถมหกไปเลย ก็ราคาเดียวกันกับยายที่ซื้อไปแล้วก็แถมอันอันราคาเก้าบาทโดนัทเก้าบาทที่ว่าแบบว่าโดนัทธรรมดานะโดนัทเนยอืมที่บ่ได้ใส่ถั่วบ่ได้ใส่อันนั้นนะ โดนัทเนย ยายจำเป็นบทเรียนเลยจำไปเลยทุกคนที่เขาไปซื้อของ อืม เราจะซื้อชิ้นไหนอืมเอาชิ้นนั้นเลยชิ้นเดียวกันเลยอืมเป็นของแถมเลย อืม สมมติว่าเฮาเฮาซื้อเฮาเลือกเอาของถูก คือยายคนนั้นแล้วเลือกเอาเก้าบาท แล้วมาเอาแถมอันของยายแล้วว่าเออยายอันอีนางนี่เลือกเอาแต่อีนางอุเลือกเนาะลูกยายเลือกเป็นตาแซ่บเนาะ อืมแซ่บตัวยายสันนางอุว่า เลือกเอาเออเอาแถมเอาอันนี้ว่าซั่นเขาก็คิดสามร้อยกว่าคือกัน เออแล้วบัดนี้คนเขาจ่ายเขาบ่ได้คิดดอกเขาคิดเท่าใดก็คือจ่ายเท่านั้น เวลาคิดเขาไปคิดอันแพงที่สุด ของที่แถมนะคะ อืม เพราะฉะนั้น ซื้อแบบใดเอาแถมแบบนั้นในราคาเดียวกัน เพราะว่าเขาบอกแถมเลือกได้จ้ะของแถมเลือกได้ว่าซั่น เลือกได้เขาก็เลือกเอาอันเก่านี่แหละบ่ต้องเลือกคีบใส่เลยจ้าแต่ลูกสาวว่า พนักงานเขามองหน้ากันเด้อค่ะ เอองานนี่ขาดทุนละเพิ่นว่า <laughs> อืม จำไว้เลยค่ะ ถ้าเราจะเอาอย่างถูกก็เอาของแถมอย่างถูกเลย อย่าไปเอาของแถมที่แพงกว่า เพราะว่าเขาจะคิดอันราคาแพงกว่า เออจะแถมอันราคาถูกจ้ะ ยายติ๋วเคยถือมาแล้ว ครั้งถือครั้งเดียวแล้วก็เป็นบทเรียนตลอดชีวิตจ้ะ เออ เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยๆจากยายติ๋วด้วยจ้า อาจจะมีประโยชน์แต่กับคนที่ย่างเข้าห้างดูๆนะจ้ะยังแม่หวาน <laughs> อืม ถ้าก็บอกซื้อหกชิ้นแถมหกชิ้นนี่ ซื้ออันนี้ละหกชิ้นก็เอาแถมอันนี้ละหกชิ้นเป็นสิบสองชิ้นโลดแต่คิดราคาข่อยหกชิ้นพอจบว่าจังสีโลด อืม รับรองเขาเถียงเฮาบ่ได้ อันที่คุยไปนำบ่แม่นหยังเด้อกาแฟฮ้อนจ้ะ <laughs> เลยบ่ได้ยกกาแฟ อืม ก็กาแฟดำคือเก่าจ้ะดำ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 อีหลีดำอีหลอมื้อนี้ดำบ่มีนม สูเทื่อยายสิเอาใส่ใส่สีงามๆยายอันนมโรงเรียนที่เป็นถุงอะนะ อันร้านเขาบ่ค่อยกินครูเขาเจ้าแจกมาน้องพาวยายก็มา เอามีดเจาะหน่อยนึงแล้วก็เทใส่เครื่องถุง อืม ส่งกาแฟน้ำหน่อยๆแล้วก็เอานมเทใส่เครื่องถุง แล้วก็เครื่องถุงนึงก็ฮัดไปใส่ตู้เย็นไว้ไว้กินมื้ออื่นอีก อืม มันก็เลยเป็นสีคือที่อินวัน <laughs> แต่กาแฟดำคือเก่าแล้วมันออกมันๆ บัดนี้นมโรงเรียนเบิดแล้ว <laughs> ถ้าเพิ่นแจกใหม่พู้นล่ะ แต่ว่าถ้าแจกกล่องมาแล้วก็กินจ้ะ แล้วจะบ่ค่อยกินนมถุงแล้วจะกินนมกล่อง นอกจากจะตำบักย่อใส่แล้วโอ้ยถ้ากินนมถุงนี่จะสวยเลยจังซี้เพราะว่านมถุงมันได้หลายหลายกว่ากล่อง แต่ว่าอยู่โรงเรียนนี่ต้องกิน ครูต้องบังคับให้กิน ครูจะให้กินอยู่โรงเรียนถุงหนึ่งละมาบ้านถุงหนึ่งยามมื้อแลง แล้วมาแล้วก็จะบ่ค่อยกินแล้วก็จะมากินนมกล่องมากินนั่น อันนั้น นมหนองโพช็อกโกแลตของเราเรามักช็อกโกแลต ขอบคุณนะคะเด้อให้กำลังใจเพื่อนไปนำจ้า คลิกเพื่อนไปนำคลิกให้กำลังใจเพื่อนไปนำนะคะ อยู่หน้าคอมคือเก่า มื้อนี้ประโยชน์ยายติ๋วที่ ขึ้น มามามาบ่แม่นขึ้นไลฟ์มาเฮ็ดคลิปก็คือ ซื้อโดนัทซื้อหกแถมหกซื้ออันไหนเอาแถมอันนั้นเลย คือเราจะไม่ขาดทุนจ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่เข้ามารับชมยายติ๋วจ้ารอดูคลิปหน้าว่ายายติ๋วจะทำอะไรต่อไปนะคะ บ๊ายบาย เลิฟทุกคนนะคะ